เครื่องบินรบไต้หวันสร้างเอง F-CK-1 ทะยานขึ้นฟ้าปล่อยพลุล่อขีปนาวุธ เฮลิคอปเตอร์ AH-1 ปล่อยจรวดอย่างรวดเร็วแม่นยำ เสียงระเบิดดังตูมตูม หมอกควันคละคลุ้ง เฮลิคอปเตอร์ยิงพลุแล้วบินหันหลังกลับหลบหลีกศัตรู การฝึกซ้อมร่วมภาคพื้นดินและอากาศที่ภูเขาเป่าซันเมืองผิงตง เริ่มขึ้นในวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา รถถังวิ่งออกมาหลายคัน บนอากาศมีเครื่องบิน F-CK-1 2 ลำ เฮลิคอปเตอร์ AH-1 4 ลำ และยังมียุทโธปกรณ์อื่นๆอีกนับ 10 ชนิด ร่วมกันฝึกซ้อม เตรียมการยิง การขับไล่ การร่วมโจมตี การยึดพื้นที่ และการไล่ล่า ผู้คลั่งไคล้การทหารจากไทเป และเมืองอื่นๆพากันมาชมบอกว่า
台北很震撼，
ตื่นเต้นมาก
这个国军应该常常让民众
เห็นแล้วเข้าใจการฝึกซ้อม
了解这种
หวังว่ากองทัพจะได้รับการสนับสนุน
军方的演习，这样。
也希望你们可以支持国军，国军加油！
กองทัพแถลงว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการฝึกซ้อมร่วมขนาดใหญ่ สถานการณ์ช่องแคบไต้หวันไม่น่าไว้ใจ กองทัพต้องฝึกซ้อมเพิ่มความสามารถการรบ แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI Thai วัน